เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราเป็นเรื่องน่าฟังเสมอครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast คุณอยู่กับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ใน episode นี้เนี่ยเราจะมาต่อกันนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันไปถึงว่า trick เจ็ด ประการด้วยกัน ที่นักวิจัย Harvard เนี่ยเขาแนะนำนะครับ ในการเปิดบทสนทนาที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการแค่ถามว่า how are you หรือว่าคุณเป็นยังไง วันนี้คุณเป็นยังไง เพราะการถามแค่นั้นเนี่ยมันเป็นคำถามที่มันไม่ก่อให้เกิดการเชื่อมโยง ได้ดีเท่ากับ trick ต่างๆ ที่เราแนะนำกันไปแล้วนะครับ ใน episode นี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อใน trick ที่ สี่ ครับ trick ที่ สี่ อันนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า share some news วงเล็บนะครับ that actually happen แบ่งปันเรื่องราวครับ โดยเฉพาะถ้าให้ดีนะครับ เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่เป็นส่วนตัวสำหรับคุณ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณที่เพิ่งผ่านมา หรือว่าในอดีตก็ได้ครับ เอาเป็นเรื่องราวอะไรก็ได้ครับทำไมครับทำไมถึงพูดว่าให้แบ่งปันเรื่องราว ย้อนกลับไปนะครับ ผมเองเนี่ยได้เคยเข้าไปเรียนคอร์สภาวะผู้นำคอร์สหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นคอร์สที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลยครับ คอร์สเนี่ยผมเรียนจากสถาบันที่ชื่อว่า Berkeley Executive Coaching Institute นะครับ หรือว่าย่อมาจากว่า บี อี ซี ไอ คอร์สนี้เนี่ย professor ที่สอนนะครับ เป็น professor ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย UC Berkeley ที่แคลิฟอร์เนีย professor เนี่ยบินมาจากที่ซานฟรานซิสโกนะครับ บินเข้ามาสอนที่กรุงเทพ ผมเองเนี่ยเป็นคอร์สคอร์สหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมได้เรียนในการฝึกภาวะผู้นำและการสื่อสารคำคำหนึ่งครับที่มันเรียกว่าตรึงติดอยู่ในหัวของผมเลยจนทุกวันนี้แม้ผมจะเรียนคอร์สนี้เนี่ยมาหลายปีแล้วก็ตามนะครับคำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ professor ที่สอนชื่อว่า professor Mark Littenberg นะครับเขาพูดย้ำอยู่เสมอเลยครับในการสื่อสารนะครับในการที่ผู้นำจะสื่อสาร การที่ผู้นำจะสื่อสารและตรึงใจคนได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโอ้โหเป็นเป็นทฤษฎี เป็นวิชาการเป็นอะไรโอ้โหที่มันแบบต้องปีนบันไดไปทำความเข้าใจ ไม่จำเป็นเลยครับ สิ่งที่ professor Mark เขาแนะนำก็คือว่าให้เล่าเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับตัวคุณครับ Professor Mark เขาใช้คำว่า personal story never boring ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่มันจะน่าเบื่อ คนอาจจะสนใจเรื่องราวของคุณนะครับ โดยเฉพาะนะครับในงานวิจัยของ Harvard นี้เนี่ยเขาการันตีอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของคุณเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันน่าสนใจอยู่เสมอเลยครับ โดยเฉพาะนะครับเวลาคุณเล่าให้กับใครก็ตามที่ที่เป็นที่คุณทำงานด้วยกัน ที่คุณเรียกว่าอยู่อยู่ในบริษัทเดียวกันอย่างนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสมากๆเลยนะครับ ที่เรื่องราวของตัวคุณเองเนี่ยมันจะยิ่งน่าสนใจทำให้เขาสนใจ อยากจะฟังคุณขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทริคข้อที่สี่ก็คือว่า เพราะฉะนั้นนะครับ ให้แบ่งปันเรื่องราวที่เป็นส่วนตัวเกี่ยวกับตัวคุณครับ มันทำให้ผมนึกย้อนกลับไปถึง บทสนทนาเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ของบริษัทผมเองนะครับ บริษัทผมเองเนี่ยจะมีการจัด กินข้าวกลางวันกัน เอ่อ เป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งเลยนะครับ กิจกรรมตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า New Team Welcome Welcome Lunch ก็คือเป็นการที่ในทุกๆเดือนนะครับ เวลามีทีมงานเข้ามาใหม่ในบริษัทเนี่ย ผมจะให้ทาง เอช อาร์ เนี่ยเขาจัดให้ทีมงานที่เข้ามาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะในแผนกใดก็ตามนะครับ มานั่งกินข้าวกลางวันร่วมกันกับผมนะครับ โดยที่หนึ่งในบทสนทนาที่ผมจะถามคำถามบ่อยครั้งนะครับ ในวงกินข้าวร่วมกันเนี่ย ผมจะให้ทีมงานแต่ละคนเนี่ยแนะนำตัว ลองนึกภาพดูนะ ปกติเวลาเราให้แนะนำตัวนะ มันก็ชอบที่จะแบบจบแบบห้วนๆใช่ไหม ชื่อนามสกุล เรียนจากที่ไหน ตำแหน่งอะไร ทำงานแผนกอะไร แล้วมันก็จบไป ขาดการเชื่อมโยง แต่สิ่งที่ผมทำอยู่เสมอเลย และงานวิจัยของนักวิจัย Harvard ท่านนี้เนี่ย ก็พูดออกมาตรงกันเป๊ะเลยครับ เขาบอกว่าเขาแนะนำอย่างนี้ครับว่า ซึ่งตอนนั้นผมก็ทำแบบนี้เป๊ะเลยนะ ก็คือให้แต่ละคนเนี่ยลองเล่าเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวของเขาเองนะ ที่มั่นใจว่าเพื่อนจะไม่รู้ อ่า และเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับตัวคุณเอง นะครับ ด้วยคำถามตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผมนะ ฟังน้องๆแต่ละคนเล่าเรื่องราว บางคนนะครับ เอ่อ เล่าให้ผมฟังว่าบางคนเนี่ยเขาทำงานตำแหน่ง Content Marketing นะครับ อยู่แผนกการตลาด แต่เขาเนี่ยชอบเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมากๆเลย จนกระทั่งเขาเนี่ยสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้เลยนะ พอคนหนึ่งพูดขึ้นมาแบบนี้เนี่ย คนอีกท่านหนึ่งนะครับ ในโต๊ะอาหารเนี่ยก็พูดขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย เออ เขาเองเนี่ยก็สนใจภาษาญี่ปุ่นเช่นกันนะ เขา เขาเริ่มที่จะเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ทำให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ในกลุ่มนั้นน่ะ เกิดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน แล้วมันเป็นเรื่องราวที่มันไม่เกี่ยวกับงานครับ มันทำให้น้องเนี่ยเขามี เรียกว่าคุณภาพของความสัมพันธ์เนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะเขาเชื่อมโยงกันแล้ว จากเรื่องเรื่องนั้นที่เขามีความสนใจสิ่งเดียวกัน บางคนนะครับ อีกท่านหนึ่งครับ เราบอกว่า อ๋อ เขาชอบเล่นดนตรี อ่า นะครับ ผมก็เปิดบทสนทนาเลยว่า อ้าว เอ้ย มีใครอีกไหม ในกลุ่มนี้ที่ชอบเล่นดนตรี แล้วก็อีกคนนึงก็เปิดขึ้นมาเลยว่าเขาเล่นกลองได้ อ่า นี่ครับ ทำให้แต่ละในวงเนี่ยเขาก็ เขาก็เรียกว่าตกใจเหมือนกันนะว่า โอ้ คนนี้เล่นกลองได้ด้วยเหรอ ทั้งที่จริงๆเขาทำงานอะไรที่มันแบบค่อนข้างแบบเทคนิคอลมากๆนะครับ ทำให้แต่ละคนเนี่ยเรียกว่าเกิดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันว่ามันมีบางอย่างที่มันใกล้เคียงกัน ทำให้ความสนิทสนมในทีมเนี่ยมันแน่นแฟ้นมากขึ้นจากการที่เขาแบบเพิ่งมาทำความรู้จักกัน ในวันนั้นเองนะครับ เพราะว่าเขามาจากแต่ละทีมกันเลยนะ คนละทีมกันเลย ซึ่งก็ไม่เคยรู้จักแบบสนิทสนมกันมาก่อนนะครับ ก็เรียกว่าการันตีเลยนะ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีตรงกันกับสิ่งที่นักวิจัย Harvard เขาแนะนำในบทความตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับ เขาแนะนำอย่างนี้ครับว่า talk early เริ่มเปิดบทสนทนาตั้งแต่เนิ่นๆครับ ที่นักวิจัยเขาแนะนำแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปิดบทสนทนาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย สมมติคุณเข้าไปในห้องประชุมนะครับ ระหว่างที่รอคนเข้ามาร่วมประชุม ให้มันครบก่อนที่จะเริ่มประชุมเนี่ยนะครับ ลองนึกภาพเนาะ แต่ละคนก็อาจจะทักทายคุยกัน เอ่อ นั่งเงียบๆ เช็คมือถืออะไรไป ลองนึกภาพดูนะว่าจริงๆอ่ะ โอกาสตัวนั้นนะเป็นโอกาสที่คุณจะทักทายพูดคุยกันกับเพื่อนข้างๆคุณครับ เพื่อนด้านซ้าย เพื่อนด้านขวานะครับ แล้วก็ถ้าคุณไม่ใช้โอกาสนั้นเนี่ยในการสร้างโอกาสในการเชื่อมโยงเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นมีอยู่สองแบบครับ แบบแรกก็คือ เพื่อนของคุณเขาอาจจะไปพูดคุยกันเอง แล้วคุณก็อยู่ในมุมสงบเงียบของคุณ ขาดโอกาสที่จะเกิดการเชื่อมโยงกันได้ สอง นะครับ ก็อาจจะเป็นว่า ถ้าคุณไม่ได้พูดมันออกไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนอื่น ก็อาจจะทักพูดคุยมันออกมา คุณก็ขาดโอกาสตัวนี้ไป นะครับ ก็เป็นไปได้สองแบบด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ห้าครับ ก็คือเริ่มปลด เริ่ม เริ่มเปิดบทสนทนาตั้งแต่เนิ่นๆครับ ที่คุณยังมีโอกาสอยู่ครับ ข้อที่หกนะครับ It is not just what you say นะครับ การสื่อสารที่ดีเนี่ย ไม่ใช่แค่คำพูด รู้ไหมครับว่าจากงานวิจัยนะครับ มีงานวิจัยออกมานักต่อนักแล้วนะครับว่า ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ในการสื่อสารเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสีหน้าของคุณครับ แววตาของคุณนะครับ มูดของหน้าตาของคุณ รวมทั้งเรียกว่า body language หรือว่าเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยมันคือ เอ่อ อ่า ท่าทางของคุณในการสื่อสารครับ ว่าคุณอยู่ในท่าทางไหน ร่างกายของคุณ เวลาสื่อสารเนี่ย เราเนี่ยไม่ได้ใช้แค่คำพูดในการสื่อสารออกไปเท่านั้นนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับร่างกายของคุณด้วยในการสื่อสารนะครับ งานวิจัย ออกมาทำออกมาสรุปแบบนี้ครับว่าการสื่อสารที่ได้ประสิทธิภาพเนี่ยครับ body language หรือว่าอะไรที่มันเป็น non verbal เขาใช้คำว่า non verbal นะครับ non verbal ก็คือเป็น องค์ประกอบของการสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูดนะครับ องค์ประกอบของการสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมตะกี้เล่าไปแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงของคุณ ไม่ว่าจะเป็น หน้าตาท่าทางกิริยาของคุณในการสื่อสารมันออกมา อย่างที่ผมกำลังสื่อสารอยู่นี้เนี่ยนะครับ ผมกำลังใช้ body language ในการสื่อสารไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รู้ไหมครับว่า non verbal Element ตัวนี้เนี่ยนะครับมันส่งผลถึงประสิทธิภาพในการสื่อสารถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับที่ผมพูดไปใน episode ที่แล้วนะครับ เวลาเราประชุมกันแบบ video conference เนี่ยผมจะบอกลูกทีมเสมอเลยนะครับว่าแนะนำให้เปิดกล้องด้วยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราสื่อสารกันแบบไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาผ่านวิดีโอแบบนี้เนี่ยนะครับ เราได้ยินแต่เสียงครับ เราไม่รู้เลยนะว่าเวลาเราสื่อสารไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยคู่สนทนาเขารู้สึกอย่างไร หรือเขา get หรือเปล่า หรือเขากำลังตั้งใจฟังเราอยู่หรือเปล่า ถ้าเราเห็นว่าเขาไม่ตั้งใจฟังแปลว่ามันเป็น feedback สะท้อนกลับมานะว่าเราสื่อสารไม่ดีหรือเปล่า เราถึงจะได้ปรับกระบวนการได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรียกว่าการสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่คำพูดครับ สิ่งอื่นๆที่เป็น non-verbal มีผลอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการเปิดบทสนทนาของคุณ แม้จะเป็นเรื่องของ small talk การพูดจากันแบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ ก็ให้ใส่ใจกับเรื่องเล็กเรื่องต่างๆที่เป็น non-verbal ด้วยนะครับ เพราะมันมีส่วนสำคัญมาก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ สุดท้าย make the pivot นะ make the pivot ผมอธิบายแบบนี้ครับ มันเป็นเรื่องของเวลาเราเปิดบทสนทนาแบบ small talk กันเนี่ยนะครับ มันเป็นการที่เรา catch up เราทักทายกัน ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยสถานการณ์เวลาเรา เอ่อ เราร่วมประชุมกันนะครับ เราก็จะใช้โอกาสนั้นนะในการเปิดบทสนทนาสั้นๆ แบบนี้ small talk catch up กันสั้นๆ เพื่อที่จะค่อยๆที่จะ transition ในการค่อยๆ เอ่อ เปลี่ยนไปเป็นบทสนทนาอย่างที่เรามี agenda ว่าเราต้องการมาพูดคุยกัน เช่น ยกตัวอย่างเช่นการประชุมกัน อันหนึ่งที่มันเป็นศิลปะมากๆเลยที่นักวิจัย Harvard เขาแนะนำบอกว่ามันจะดีมากๆเลยนะ ถ้าคุณสามารถที่จะ transition ค่อยๆเปลี่ยนจากหัวข้อ small talk เนี่ยไปเป็น agenda หัวข้อหลักที่คุณจะพูดคุยกันกับเขาได้อย่าง smooth ได้อย่างแนบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ก็เรียกว่าอันนี้มันเป็นศิลปะเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันคงถ้าคุณทำได้เนี่ยมันจะทำให้ small talk กับเรื่องที่คุณจะพูดคุยกันเนี่ยมันไม่เหมือนการเปลี่ยนจากเรื่องหนึ่งไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งแบบห้วนๆ มันจะทำให้เหมือนกับคุณพูดคุยกันแล้วมันเกิดอาการ flow คุณพูดคุยกันกับคนคนหนึ่งเนี่ย small talk จนเกิดการเชื่อมโยงกันเสร็จปุ๊บแล้วมันก็พูดคุยกันไปต่อเรื่อยๆจนจบบทสนทนาคุยกันและทั้งสองฝั่งรู้สึกดีว่าเออฉันรู้สึกว่าพูดคุยกันกับอีกฝั่งหนึ่งและฉันรู้สึกเกิดการเชื่อมโยงกันและก็ได้เนื้อ ของบทสนทนาที่เราอยากจะให้มันเป็นด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่ เจ็ด นะครับ make the pivot เปลี่ยนบทสนทนาให้เข้าเรื่องได้แบบแนบเนียน สุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายเลยครับ จริงๆ อันนี้ก็ครบ เจ็ด ข้อแล้ว แต่ข้อสุดท้ายที่เขาแนะนำก็คือ just do it ลงมือทำครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ทฤษฎีแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำในการเปิดบทสนทนานะครับ โดยการเอาเทคนิคทั้ง เจ็ด ข้อเนี่ยไปใช้ผลประโยชน์ก็จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ วันนี้ก็ครบทั้ง เจ็ด ข้อ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับ สุดท้ายลงมือทำ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ แชร์ให้กับเพื่อนๆคุณด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe Start with Wai Podcast นะครับ ช่วงนี้เองเนี่ยผมก็ทดลองทำการอัดวิดีโอนะครับ เดิมทีเมื่อก่อนผมอัดแค่เสียง วันนี้ผมก็ทดลองเปลี่ยนแปลงมาลองอัดวิดีโอดูบ้าง ก็จะเอาไปลงในแพลตฟอร์มอย่าง YouTube นะครับ ก็ถ้าท่านไหนดู podcast episode นี้ผ่านทาง YouTube ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจแนะนำผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะครับ ผมจะมีตอนใหม่ๆ มาให้ทุกท่านทั้งดูและฟังกันเรื่อยๆครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ